นอนกรนเกิดขึ้นในระหว่างที่เรานอนหลับ แล้วก็มันจะเกิดแบบต่อเนื่องเป็นช่วงๆ นั่นก็แสดงถึงว่าทางเดินหายใจของเราเนี่ยมันมีการตีบแคบ เราหายใจได้ไม่เต็มที่ นอนกรนเกิดจากทางเดินหายใจส่วนต้นนะคะ ทางเดินหายใจส่วนต้นเนี่ยก็รวมตั้งแต่แถวบริเวณจมูก ลิ้นไก่ แล้วก็แถวบริเวณโคนลิ้นแล้วก็คอหอยนะคะ อาการพวกนี้มันจะเกิดขึ้นในระหว่างที่เรานอนหลับ แล้วก็มันจะเกิดแบบต่อเนื่องเป็นช่วงๆ นั่นก็แสดงถึงว่าทางเดินหายใจของเราเนี่ยมันมีการตีบแคบเป็นช่วงๆ บางครั้งมันอาจจะตีบแคบมากจนมีผลที่เรียกว่าทำให้ระดับออกซิเจนในเลือดของเราเนี่ยมันต่ำลง เพราะว่าเราหายใจได้ไม่เต็มที่ทำให้เราเกิดอาการของการรู้สึกว่านอนหลับเนี่ยไม่สนิท ตื่นมาไม่สดชื่น รู้สึกว่าง่วงมากในระหว่างวันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอาการที่เกิดขึ้นได้ อาการที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเราจะมีโรคอันนึงที่เราเรียกว่าโรคหยุดหายใจขณะหลับ ถือว่าเป็นโรคที่ค่อนข้างอันตรายอะค่ะ เนื่องจากว่าโรคนี้มันจะมีผลในเรื่องของทำให้เรามีความเสี่ยง ความดันโลหิตสูง หรือว่าเป็นเรื่องของหลอดเลือดสมอง หลอดเลือดหัวใจเนี่ยมันมีอาการตีบภาวะเกี่ยวกับโรคของระบบเมตาบอลิซึมของร่างกาย ซึ่งก็จะมีผลต่อเนื่องถึงการ control ในเรื่องของพวกกลุ่มโรคเบาหวาน หรือว่าในโรคที่เกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มฮอร์โมนที่ทำให้เราแบบว่าอ้วนได้ง่าย จะมีผลทำให้คนเราเนี่ยมีภาวะน้ำหนักเกินได้ง่าย แล้วก็อ้วนง่าย แล้วก็ควบคุมยาก จะมีผลต่ออารมณ์จิตใจเราก็จะรู้สึกว่ามันไม่สดชื่น มันรู้สึกหงุดหงิด แต่ที่น่าจะอันตรายอีกอันหนึ่งก็คือว่าเวลาที่เรามีภาวะของหยุดหายใจขณะหลับเนี่ยค่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าหลับไม่เต็มอิ่ม มันก็จะเกิดภาวะง่วงระหว่างวัน มันจะมีผลทำให้เราเนี่ยไม่สามารถจะเรียกว่าควบคุมตัวเราเอง อย่างเช่น กรณีเป็นผู้ขับรถ เราขับรถอยู่ เรามีโอกาสนะคะที่จะเกิดภาวะของเรียกว่าหลับใน แล้วมันเกิดอุบัติเหตุจนถึงสูญเสียชีวิตได้ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกง่วงๆหลับในไปเนี่ยมันก็อาจจะเกิดกับอุบัติเหตุกับตัวเราเองได้ด้วย ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องของคนนอนกรนเนี่ยก็คือว่าบางทีอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองมีความผิดปกติอย่างที่บอกไปหนึ่งมันก็จะเป็น เรียกว่าไปกระทบกระเทือนกับคนที่เป็นคู่นอนของเรา เราไปสัมมนาไปพักกับเพื่อน เราจะรู้สึกเกรงใจเพื่อนที่นอนร่วมเตียงร่วมห้องกับเราอะค่ะทำให้เขานอนหลับไม่ได้ด้วย อันนี้ก็เป็นผลกระทบทางสังคม วิธีการรักษาของภาวะนอนกรนหยุดหายใจเนี่ยค่ะในทันตแพทย์เองเนี่ยก็จะมีทันตแพทย์ที่เป็นสาขาที่เขาเรียกว่าทันตเวชศาสตร์การนอน เป็นทันตแพทย์ที่ในส่วนของ ศัลยศาสตร์ช่องปากแล้วก็ maxillofacial นะคะจะมีทันตแพทย์อีกกลุ่มหนึ่งด้วยนะคะคือทันตแพทย์จัดฟันหรือว่าทันตแพทย์เด็กนะคะร่วมกันจะช่วยรักษาภาวะนอนกรนหยุดหายใจในเด็กอีกอันนึงนะคะเดี๋ยวเสริมนิดนึงนะคะอันนี้เนี่ยเป็นอาการหนึ่งที่เจอได้เวลาคนไข้มาหาหมอฟันคือคนไข้อาจจะบอกว่าตัวเองนอนกัดฟันเป็นอาการสัญญาณหนึ่งเหมือนกันนะคะที่มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องของภาวะนอนกรนหยุดหายใจค่ะสนใจเรื่องของการนอนกรนหยุดหายใจติดต่อมาได้ที่โรงพยาบาลทันตกรรมนะคะคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นอนดีทันตแพทย์ช่วยท่านได้แล้วมาพบกันนะคะ